เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินจากโครงการรับจำนำข้าว ธกส.จึงเปิด สาม กองทุน รับบริจาคเงินและเงินสมทบจากประชาชนทั่วไป เราจะไปทบทวนวิธีการบริจาคและสมทบเงิน รวมทั้งการคืนเงินให้กับผู้ที่มีส่วนร่วมในกองทุนนะคะ ไปติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ถือว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีกับ สาม กองทุนของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ที่มีประชาชนใจดีแสดงความต้องการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินจำนำข้าว กองทุนของธกส.สาม กองทุนประกอบไปด้วย กองทุนที่หนึ่งเป็นแบบบริจาคหรือให้เปล่าไม่มีผลตอบแทนผู้สนใจสามารถบริจาคเงินได้ตามจำนวนที่ประสงค์ผ่านบัญชีออมทรัพย์ธกส.สาขาบางเขนโดยสามารถไปด้วยตัวเองหรือโอนเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม หรือจะโอนผ่านระบบอินเทอร์เน็ตก็ได้ กองทุนที่สองเป็นแบบเงินฝากสมทบชนิดคืนต้นไม่มีผลตอบแทนผู้สนใจสามารถนำเงินเข้าร่วมสมทบได้โดยไม่จำกัดจำนวนเงินที่สมทบแต่ขั้นต่ำไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน บาทผ่านธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศโดยกองทุนนี้มีผู้ร่วมสมทบมากที่สุด กองทุนที่สามเป็นแบบเงินฝากสมทบชนิดคืนต้นและมีผลตอบแทนผู้สนใจสามารถนำเงินเข้าร่วมสมทบได้โดยไม่จำกัดจำนวนเงินที่สมทบ แต่ขั้นต่ำไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกันผ่านธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศมีอัตราตอบแทนเป็นดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดหกสาม ต่อปี กองทุนทั้งหมดมีเป้าหมายระดมเงินรวมให้ได้ สองหมื่น ล้านบาทโดยทุกๆ หนึ่งพัน ล้านบาทธกส.จะกระจายส่งไปยังสาขาธกส.ทั่วประเทศเพื่อจ่ายค่าจำนำข้าวให้ชาวนาตามลำดับที่ลงทะเบียนไว้ คาดว่าจะช่วยเหลือชาวนาได้ไม่น้อยกว่า สองแสน ราย ส่วนเรื่องการรับเงินคืนสำหรับการสมทบเงินเข้ากองทุนที่สองและที่สาม ธกส.จะออกหลักฐานการบริจาคเป็นใบสมทบกองทุนเพื่อเป็นหลักฐานในการขอรับเงินคืนเมื่อสิ้นสุดโครงการวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยจะจ่ายเงินคืนผู้สมทบภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยเงินจากการระบายข้าวของกระทรวงพาณิชย์และการจัดหาเงินของกระทรวงการคลัง และกรณีมีเงินในกองทุนเหลือ ธกส.จะนำไปบริหารจัดการเพื่อให้เกิดประโยชน์กับเกษตรกรต่อไป น่าดีใจแทนชาวนาที่คนไทยกำลังร่วมมือร่วมใจกันช่วยเหลือระดมเงินจ่ายค่าจำนำข้าวหลังจากรัฐบาลไม่มีอำนาจเต็มในการอนุมัติเงิน ต้องรอคณะกรรมการการเลือกตั้งทำให้ชาวนาได้รับเงินล่าช้า ภาพที่ปรากฏสะท้อนให้เห็นถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของคนไทยที่ไม่ลืมบุญคุณชาวนา กระดูกสันหลังของชาติและรากฐานสำคัญของระบบเศรษฐกิจไทย ทีมข่าว DNN รายงาน